เขาจะไม่พูดแบบนี้บางคนอาจจะบอกว่า โมดินาโตนะ เขาจะรู้เลยว่าประมาณนี้หรือไม่ก็เป็น คิวบันเป็นซาลซ่าคือเขาจะรู้เลยครับว่าความเร็วต้องประมาณนี้เท่านั้นแต่แทงโก้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแทงโก้มาจัดอยู่ในกลุ่มของลาตินได้ยังไง แต่ลุมบ้ากลับไปจัดอยู่ในหมวดที่เป็น วอนซ์ วอน สวิง อะไรพวกนั้นไปล็อกอะไรเงี้ยครับเป็น ballroom หมดเลย เขาจะแยกประเภทกัน ซึ่งดนตรีที่มันเป็นลาตินก็จะมีทั้งสองฝั่งคือทั้งฝั่ง บราซิล คิวบา ก็เรียกไม่เหมือนกันนะครับ บราซิล คิวบาอาจจะเรียกว่า ซาลซ่าเอ้ยบราซิลเรียกว่าซาลซ่าคิวบาเรียกว่า คิวบัน แต่มันคือ tempo เดียวกัน การเรียกจะต่างกัน การเรียกจะต่างกัน ซาลซ่าของบราซิล ไปเหมือนกับอะไรของคิวบาอะไรสักอย่างแต่คาเว่จะเคาะต่างกัน ถ้าเป็นคาเว่ของคิวบาคาเว่จะเคาะ กะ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 จะเป็นอย่างนี้แต่เป็นบราซิลจะเป็นกะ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 คือมันจะต่างกันแค่ข้างหลังนิดเดียวครับ เคยได้ยินที่เขาเรียกเขาพูดว่า3 2 2 3อะไรไหมครับ คือดนตรีที่เป็น บอสโนวาคือดนตรีที่จะต้องเริ่มจาก3ก่อน แล้วค่อย2บอสโนวาเป็นดนตรีที่เริ่มจากคาเว่3 2แต่ถ้าเป็น ลาตินพวกซัมบ้า ซองโก้จะเริ่มจาก2ก่อนแล้วค่อย3จะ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 แต่ถ้าเป็นบอสโนวา จะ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  เป็น3 2คือเขาจะแยกกันแบบนี้ มันจะต่างกันนิดเดียวเอง ต่างกันไม่มาก แต่พอเอาทั้งสองอย่างเข้ามาผสมกัน มันก็จะกลายเป็น อีกอันหนึ่งมันจะวิ่งสวนกัน มันจะวิ่งสวนกัน หรือไม่ก็อย่างนี้ก็ได้ครับ ฝั่งนี้ลองตบ3ตบมือนะครับ3 2ฝั่งนี้ตบ2 3ลองไหมลองไหม ลองดูนะเรามาเล่นสนุกลองดู การ์ดนำทางนี้นะครับ อันนี้3 2